ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับ แต่กลางวันก็ยังร้อนแสนร้อนเลยนะ ก็เลยจะชวนมาทำเมนูดับร้อนกันครับ เป็นเมนูนมสายรุ้ง เมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมนะครับ จะได้รู้ว่าถ้าทำขายจะต้องขายเท่าไหร่ยังไงกำไรดีหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราเทนมสดลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เทข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าลงไปนะครับ ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับ เป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะครับทำให้เครื่องดื่มมีรสชาติที่กลมกล่อม หอมมัน และไม่กลบกลิ่นของชากาแฟหรือรสชาติอื่นๆที่เราปรุงด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่ฟอลคอนข้นหวานลงไปนะครับ เมื่อเทส่วนผสมทุกอย่างลงหม้อแล้วนะครับ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายกตั้งไฟเลยนะ ตอนนี้นมของเราเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตานะครับ แล้วเดี๋ยวไปแบ่งเป็นทั้งหมด7ส่วนนะครับ เตรียมผสมกับผงต่างๆนะครับ หลังจากที่เราแบ่งเป็น7ส่วนแล้วนะครับ ผมก็จะมาผสมผงต่างๆ อันนี้เป็นผงโกโก้นะครับ คนให้เข้ากันเลย เราจะผสมผงในขณะที่น้ำนมของเรายังร้อนอยู่นะครับ จะได้เข้ากันได้ง่ายหน่อยนะครับ ใครชอบความเข้มก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมในส่วนต่อไปเลยครับ ต่อไปเป็นผงมันม่วงครับ โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ ผงชาเขียวครับ ผงสตรอเบอรี่ครับ ฟักทองญี่ปุ่นครับ ต่อไปเป็นผงชาไทยครับ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมเสิร์ฟใส่แก้วกันครับ เสร็จแล้วครับสำหรับ Rainbow Milk นะครับหรือว่านมสายรุ้งของเรานะครับอร่อยเปล่าเดี๋ยวต้องชิมก่อนนะชิมก่อนนี่ จัดเลย คือมันจะมีหลายรสในแก้วเดียวนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อน โอ้โหกลิ่นชาเขียวดูเจอชาเขียวก่อนถ้ากดลงไปลึกอีกหน่อย รสชาติหอมมันอร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับนมรุ้งสูตรนี้นะครับผมใช้นี่เลยครับข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะครับทำให้เครื่องดื่มมีรสชาติที่กลมกล่อมหอมมันและไม่กลบกลิ่นของชากาแฟหรือรสชาติอื่นๆที่เราปรุงด้วยนะครับจะมีอยู่2ขนาดด้วยกันนะก็จะเป็นขนาด 1,000 มิลลิลิตรนะครับแล้วก็ขนาด374 มิลลิลิตรนะครับก็เลือกใช้ตามความสะดวกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะครับว่าสำหรับนมรุ้งสูตรนี้นะครับต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับวิธีการทำนมสีรุ้งหรือนมสายรุ้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับวัตถุดิบสำคัญของเรานะครับก็คือข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าสูตรใหม่นะครับสำหรับเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะครับรสชาติที่หอมมันอร่อยกลมกล่อมนะครับแต่ว่าไม่กลบกลิ่นของเครื่องดื่มของเรานะครับก็จะมีในส่วนของฟอลคอนข้นหวานนะครับแล้วก็นมสดจืดโฟร์โมสนะครับที่เหลือจะเป็นในส่วนของผงต่างๆเช่นผงมัทฉะผงมันม่วงผงฟักทองชาไทยโกโก้สตรอเบอรี่นะครับจะมีน้ำแข็งแก้วผมใช้เป็นแก้ว 20 ออนซ์วัตถุดิบทุกตัวก็จะใส่ค่ายิวไปให้นะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ผมมีค่าเผื่อให้อีก 20% นะครับค่าเผื่อก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 20% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 12 แก้วนะครับต้นทุนต่อแก้วอยู่ที่ 28 บาท 84 สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 57 บาท 69 สตางค์สมมุติเราขายแก้วละ 50 บาทนะครับก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 21 บาท 16 สตางค์นะครับก็สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ได้รสชาติที่หอมมันอร่อยมากๆนะครับสำหรับข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับเป็นสูตรใหม่เลยนะครับก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับเหมาะสำหรับเครื่องดื่มอร่อยมากๆเลยครับหอมมันอร่อยกลมกล่อมแถมไม่กลบกลิ่นของเครื่องดื่มของเราด้วยนะครับ